ปลาดุกครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่หุยครับ ด้วยครับ ปลาดุกครับ บ่าวสัญญาปลดก่อนครับ หลังแรกโดนครับพี่น้อง ครับ ครับ ไปเนาะ หลังแรกกะโดนแล้วครับ ดุกครับพี่น้อง ครับ ดุกนาครับ โตบ่ใหญ่ปานใดครับ เดี๋ยวบ่าวสัญญาขออนุญาตปลดก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซี และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ก็พบกับบ่าวสัญญา Channel ครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ บ่าวสัญญาพาพี่พาน้องมาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้หาไส่เบ็ดครับพี่น้อง ใส่ตามลำห้วยบ้านบ่าวสัญญาครับ บ้านบ่าวสัญญาเอิ้นลำห้วยห้วยตาดครับพี่น้อง ใส่ไปตามลำห้วยครับ มื้อนี้สวัสดีอยู่ บรรยากาศอยู่ทุ่งนาเด้อพี่น้องนะ หาไส่เบ็ดครับ ไปครับ ไปลุ้นไปชมกันครับ ไปหมานๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้ไส่เบ็ดครับมื้อนี้ นี่ครับลำห้วยนะ บ่าวสัญญาใส่ไปตามลำห้วยนะครับ นะครับ บรรยากาศครับ ยามแลงครับ อากาศยามแลงครับพี่น้อง ไปครับ ใส่เบ็ดนำกันมันครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เบ็ดบ่าวสัญญาก็ได้ครับ วันนี้บ่าวสัญญาใส่เป็นเหยื่อไส้เดือนเลยครับ นี่ครับ เป็นเบ็ดครับ มันครับนะ หาอยู่หากินกันครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่ไปตามนี่นะครับ ห้วยนะครับ อย่าเขายัดใส่กันครับพี่น้อง นี่ครับ บ่าวสัญญาใส่ไปตามนี้ครับ นี่ครับ ไม้หนึ่งครับ เหมาะเลยครับ ยัดใส่กันเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ไปครับ ไปต่อครับพี่น้องเอ้ย มาเนี่ย เลาะไปต่อครับ ใส่ไปตามนี้แหละครับ ออกไปขึ้นไปตามห้วยนะครับ ไปครับ นี่ครับ หมายหนึ่งครับพี่น้อง เหมาะอยู่ครับ นี่ครับ ยัดใส่กันเลยครับพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตใส่กันครับ ตรงมุ้งนี้ครับ โอ้ แต่ใส่อยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ หมายหนึ่งครับ ขอยัดใส่กันเลยครับพี่น้องเอ้ย เบ็ดครับพี่น้อง ร้อยครับ ต่อครับพี่น้อง มาเนี่ย นี่ครับ บ่าวสัญญาใส่แล้วครับ เดี๋ยวอีกหลังหนึ่งแล้วครับพี่น้อง มันจะครับ ตะเว็นก็ใกล้ตกดินแล้วครับพี่น้อง ครับ นี่ครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้องครับ พระอาทิตย์ก็ตกดินแล้วครับ บ่าวสัญญาก็ ครับพี่น้อง หลังจากที่บ่าวสัญญาเลาะมาครับ โดนแล้วครับตัวหนึ่งครับ จักปลาหยังครับนะครับ เดี๋ยวบ่าวสัญญาค่อยยัดปลดกันครับ นี่ครับ ปลาดุกครับพี่น้อง โอ้ มัน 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 มันครับ มันนะ ปลาดุก ปลาดุก หลังนี้ก็โดนครับพี่น้อง นี่ครับ ไปเนาะครับ เดี๋ยวบ่าวสัญญาค่อยยัดเอาก็ได้ครับพี่น้อง ปลาดุกครับพี่น้องครับ โอ้ มัน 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 ปลาดุกนาครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ โดนครับ หลังนี้ก็ได้พี่น้อง นะครับ จักปลาหยังครับ บ่าวสัญญาเอากันครับ นี่ครับ ครับ ครับ ปลาดุกครับพี่น้อง โอ้ ไซส์ใหญ่อยู่ครับ ครับ ปลาดุกครับ มานครับ ดุกนาครับพี่น้อง ครับ มานครับ ทางนี้กะโดนครับพี่น้อง จักปลาหยังครับ เดี๋ยวบ่าวสัญญาขออนุญาตเอาก่อนนะครับ ปลาดุกครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่หุยครับ ด้วยครับ ปลาดุกครับ บ่าวสัญญาปลดก่อนครับ หลังจากที่บ่าวสัญญาเลาะมันได้หลายเติบแล้วครับพี่น้อง เลาะจนนะสุดเบ็ดแล้วครับ บ่าวสัญญาไว้กลับบ้านครับ ไปสรุปผลงานกันอยู่บ้านเนาะครับเนาะ เพราะว่าบ่าวสัญญาเอาไปกินข้าวแลงบ้านแล้วก็ไปไว้บ้านเลยครับ ไปครับ ไปสรุปผลงานกันอยู่บ้านครับ ครับ ผลงานใส่เบ็ดมื้อนี้ครับพี่น้องครับ บ่าวสัญญามาไว้บ้านสามตัวครับ บางก็ได้อีกสามตัวครับ นี่ครับ เป็นปลาดุกครับพี่น้อง มีแต่ปลาดุก ได้หกตัวอยู่ครับ นี่ครับ ปลาใส่เบ็ดมื้อนี้ครับ ได้หกตัวอยู่ครับ มีแต่ปลาดุกครับ ไซส์งามเลยครับ เดี๋ยวไปหาลุ้นมื้อเช้ากันอีกครับ เอาบ่าวสัญญาใส่เบ็ดทิ้งไว้พุ้นครับ มื้อเช้านะ บ่าวสัญญาพยายามอีกครับ กู้เบ็ดเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวสัญญากันนะครับ กู้เบ็ดแล้วครับพี่น้องเอ้ย เบ็ดที่ใส่ไว้เมื่อคืนนะครับ นี่ครับ ไปครับ ไปลุ้นกันครับ ไว้มานๆ ครับพี่น้อง นะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าๆ ครับพี่น้อง ท้องฟ้าก็มืดครึ้มอยู่ครับพี่น้อง ใส่ฝนอีตกอีกอยู่ครับ นะครับ บรรยากาศยามเช้าครับ ไปครับ ไปยามเบ็ด กู้เบ็ดนำกันครับพี่น้อง หลังแรกโดนครับพี่น้อง ครับ ครับ ไปเนาะ หลังแรกกะโดนแล้วครับ ดุกครับพี่น้อง ครับ ดุกนาครับ โอ้ บ่ใหญ่ปานใดครับ เดี๋ยวบ่าวสัญญาขออนุญาตปลดก่อนนะครับ คันนี้ครับ เบ็ดโกงจมน้ำนะครับ นะครับ บ่าวสัญญาขออนุญาตเบิ่งก่อนครับ มันปลาหยังครับ ปลาค่อครับพี่น้อง นะครับ ไซส์งามครับ ค่อนาครับพี่น้อง ค่อ ค่อ โอ้ย อีกแต้มหนึ่งแล้วครับพี่น้อง พอครับ ทางนี้ก็คือครับพี่น้อง ครับ ปลาเนาะ โอ้โห ดุกครับพี่น้อง ใส่งามครับ ครับ ดุกนาครับ ดุกครับพี่น้องครับ นาครับ ยัดปลดกันครับพี่น้องเอ้ย โอ้ ครับ ไซกำลังงามครับ กำลังขอบปุ้นครับพี่น้อง สามแต้มแล้วครับ เช้านี้ครับ นี่ครับ เตรียมแล้ว ทางนี้ก็โดนแล้วครับพี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวบ่าวสัญญาขออนุญาตเอาก่อนครับพี่น้อง ดุกครับพี่น้องครับ ดุกนาครับ ไซกำลังพอดีป่นครับพี่น้อง ครับ ปลาดุกครับ ครับพี่น้อง บ่าวสัญญากู้เบ็ดเสร็จแล้วครับนี่ครับ ปลาที่ได้ครับ เช้านี้ครับ ได้ปลาดุกหนึ่ง ปลาดุกสามตัวกับปลาค่อตัวหนึ่งครับพี่น้อง บ่าวสัญญาก็กลับบ้านแล้วครับนะ คลิปนี้บ่าวสัญญาก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวสัญญาก็พาพี่พาน้องมาหาอยู่หากินครับ มาหาไส่เบ็ดนี่ครับ หาอยู่หากินตามลำห้วยบ้านบ่าวสัญญาเนี่ยนะครับ มักกะไลค์ถูกใจก็แชร์นะครับ กดติดตามให้บ่าวสัญญานะครับ เพื่อให้บ่าวสัญญามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปครับน้อง ให้ส่งคลิปนี้ขอสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนครับ สวัสดีครับ